Mambo IT สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแอดมินจะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับวิธีการ ตั้งค่าโปรแกรมนะคะ โปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่เราใช้ฟังเพลงหรือว่า Mp3 ของเราเนี่ยค่ะ โปรแกรมนี้ชื่อว่าโปรแกรม Winamp นะคะ Winamp นะคะ ไม่รู้ว่าแอดมินจะอ่านถูกไหม แต่ว่า เราไป search ใน Google นะคะ เขาบอกว่า Winamp เนาะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยใช้โปรแกรมนี้นะคะ จะเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างที่จะเก่าแก่นิดนึงเนาะสำหรับ คนรุ่นหลังๆอาจจะไม่รู้จัก แต่ว่าถ้าใครเนี่ยที่ใช้โปรแกรมนี้นะคะ เป็นโปรแกรมที่แนะนำอีกโปรแกรมหนึ่งเลย ใช้ในการฟังเพลงนะคะ เล่น Mp3 ที่สามารถเล่นได้หลายๆเพลงนะคะ พร้อมกัน ไม่ใช่พร้อมกันสิ คือเขาจะเรียงลำดับของ เจ้าตัวเพลงนั้นนะคะ เป็นลำดับขั้นตอน ทีนี้ปัญหาคืออะไร ปัญหาก็คือว่า เวลาที่มันเป็นช่องแบบนี้นะคะ เขาไม่แสดงนะคะ ไม่แสดงเมนูของเพลงนั้นๆนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเพลงต่อไปเนี่ยลำดับต่อไปจะเป็นเพลงอะไร แล้วก็เราสามารถแทรกเพลงไหนเข้าไปได้บ้างนะคะ ให้ทุกคนไปที่ปุ่มนี้ค่ะ ปุ่มข้างบนซ้ายมือนะคะ ซึ่งคลิกปุ่มอื่นนะคะ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ย ชี้ลงข้างล่างแล้วก็แล้วนะคะ ไม่สามารถดูได้ ชี้ขึ้นข้างบนแล้วก็แล้วก็คือไม่สามารถดูได้ ก็เลยแนะนำทุกคนอย่างนี้นะคะว่า เจ้าตัวโปรแกรมเนี้ยมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมให้ทุกคนคลิกที่มุม ซ้ายนะคะ ซ้ายข้างบนเลยจะเป็นเหมือนคลื่นสัญญาณอะไรสักอย่างนะคะ เจ้าตัว ไอคอนของเขาจะเป็นเหมือนสัญญาณอะไรสักอย่าง ถ้าใครที่กำลังอยู่หน้าจอนะคะ แล้วก็กำลังเปิดโปรแกรม เจ้าตัว Winamp เนี่ยก็คลิกไปพร้อมกันกับแอดมินเลยนะคะ ให้คลิกขึ้นไปนะคะ ตรงมุมซ้ายตรงนี้นะคะ ตอนนี้ ซึ่งปัญหานะคะของโปรแกรมนี้ก็คือว่าเวลาที่เราใช้งานนะคะ คือ double click ติดต่อกันหรือว่าใช้งานติดต่อกันเนี่ย จะทำให้เกิดแบบนี้นะคะ ซึ่งเจ้าตัวแอปเขานะเหมือนจะ error หลายๆคนถ้าใช้โปรแกรมเนี้ยจะเข้าใจเลย แต่ว่าถ้าสมมติว่าผ่านตัวนี้ไปได้นะคะ ถ้าไม่มีข้อจำกัดของเรื่องเนี้ย โปรแกรมเขาก็เป็นโปรแกรมที่ดีโปรแกรมหนึ่งเลยนะคะ แอดมินแนะนำเลยสำหรับใครที่จะเปิด Mp3 นะคะ เปิดเพลง คลิกมุมซ้ายตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกคำว่า Play นะคะ เลือกคำว่า Play คลิกเข้ามา แล้วเขาจะแสดงเมนูนะคะ แถบเมนู เพลงของเราเนี่ยทุกเพลงที่เราต้องการจะเปิดนะคะก็คือคัดลอกหรือว่าลากคลุมเนี่ยแล้วเข้ามาเขาก็จะแสดงเจ้าตัวเพลงว่าเพลงนี้ถึงเพลงไหนแล้ว แล้วก็ลำดับต่อไปเขาจะเปิดเพลงอะไรนะคะลำดับต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือทำตามนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาวิธีการแก้ปัญหาของโปรแกรมเล่นเพลง Mp3 ของ Winamp เนี่ยค่ะแนะนำคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการแก้ปัญหาได้นะคะ ถ้าใครทำได้หรือไม่ได้ยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะ ถ้า อยากให้แอดมินนะคะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งด่ากันนะคะทุกคน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาแอดมินเข้ามาดูเนี่ยก็แอบเสียกำลังใจนิดหน่อยนะคะ เข้ามาดูแล้วก็ทุกคนบางคนทำไม่ได้ก็หัวร้อนแล้วก็ คอมเมนต์ที่ไม่สุภาพเท่าไหร่นะคะแอดมินก็ ด่าได้แต่อย่าแรงนะคะ ทุกคนให้ใช้คำสุภาพเนาะขอกันแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยว YouTube เขาจะสแปมนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Mambo IT ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ